สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านมีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังช่วงปลาย ของยุคต้นนะครับ มานำเสนอแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เรา เรียกว่าเป็นบล็อกพิมพ์ช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เราจะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงปลาย ของ ยุคปลาย ช่วงกลางของยุคปลายช่วงต้นของยุคปลายเราจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงต้นของยุคกลาง ช่วงกลางของยุคกลางช่วงปลายของยุคกลาง ช่วงต้นของยุคต้นช่วงกลางของยุคต้นช่วงปลายของยุคต้นนะครับ เราแบ่งเป็นช่วงๆอย่างนี้นะครับ ตาม คำบอกเล่าตาม การศึกษาของพระสมเด็จวัดระฆัง สายอนุรักษ์เขา นิยมเรียกกันอย่างนั้นนะครับพ่อใหญ่มหาก็ ก็เลยขออนุญาต เรียกตามนะครับเพราะตัวเองก็ ก็ไม่ใช่เซียนนะครับพ่อใหญ่มหาก็บอกอยู่แทบทุกครั้งออกตัวนะครับ เป็นเพียงแค่คนหนึ่งที่ชอบศึกษาสะสม พระสมเด็จนะครับไม่ไม่ใช่เซียนพระ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยพระไม่ได้เช่าหาพระ ไม่ได้ซื้อพระนะครับแล้วก็ไม่ได้ปล่อยหรือว่าไม่ได้ขายพระนะครับ แค่นำพระที่ตัวเองมี ที่ตัวเองสะสมไว้ ยี่สิบกว่าปีมาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นพระอยู่ได้นำออกมาทำคลิปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันกับเพื่อนๆนะครับ พ่อใหญ่มหาเองก็อยู่อยู่ใน อยู่ในกลุ่มอนุรักษ์เลยครับเพราะว่าชอบ ชอบความจริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับโดยไม่มีวัตถุภายนอก คือเงินก็มันเป็นตัวกำหนด นะครับคือใช้ความรู้กำลังความรู้ที่มี เป็นตัวกำหนดเป็นตัวเช่าหา พระตามกำลังทรัพย์ที่ตัวเองมีนะครับ ดังนั้นพ่อใหญ่มหา พระสมเด็จที่นำมา เก้าสิบกว่าองค์เนี่ยเป็นพระสมเด็จแท้หมดนะครับเพื่อนๆ แท้หมดแล้วก็ ไม่ใช่พระ สมเด็จที่ ผู้คน เช่าหาในราคาแพงๆนะครับ หรือจะจะถามว่าแล้วพ่อใหญ่มหามีมีใบรับรอง มีใบรับรองพระสมเด็จไหมถ้าหากว่าเป็นพระสมเด็จแท้ นะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับเพื่อนๆขออนุญาตตอบว่าพ่อใหญ่มหาไม่ ไม่ ไม่ใส่ใจใน ใบเซอร์ใบรับประกันพระแท้นะครับ เพราะว่า การรับรองพระแท้นะมันไม่ใช่อยู่ที่ใบ ใบรับรองนะครับพระแท้อยู่ที่ แท้ของมวลสารแท้ในองค์พระ ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆสมาคมนี้ออกใบรับรองพระแท้พอไปสมาคมนู้นบอกว่าไม่จริงไม่แท้ พระไม่ถึงยุค แบบนี้แหละครับ ตอนนี้สมาคมนี่ เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับเพื่อนๆสมาคมนู้นสมาคมนี้สมาคมนั้นนะครับชมรมก็ เยอะแยะไปหมดเลยชมรมก็มีมีเยอะมากนะครับ อย่างนี้ เรา ต้องพึ่งตัวเองแล้วนะครับตอนนี้ องค์ศาสดาพระบรมครูของเราก็บอกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ เรา ไม่ต้องเอาพระเรานี่ไปให้คนอื่นเขามองนะครับ ถ้าเขามองเขาบอก เขาก็ออกใบรับรองให้นะครับ ใบรับรองหนึ่งก็เจ็ดร้อยบาทนะครับอย่างน้อยเราเอาไปก็สองใบก็พันสี่แล้วนะครับ เอาไปสององค์นี่ก็ พันหนึ่งแล้ว ถ้าเอาไปสามองค์ก็สี่องค์ก็อย่างต่ำเราไปห้าองค์นะครับ เขาก็ได้ไปแล้วนะครับห้าพัน ต่อครั้งในการออกใบ รับรองนะครับ ใบรับรองพอเราได้ใบรับรองไปแล้วเราก็จะเอาไปขาย ใน กลุ่มเพื่อนนะครับอย่างพ่อใหญ่มหาก็เป็น กลุ่มสมาชิกเพื่อนของพระสมเด็จในเฟซนี่ประมาณยี่สิบกว่ากลุ่มนะครับ ก็นั่งมองเห็นเพื่อนแต่ละคนเขาเอาพระสมเด็จที่มีใบรับรองนะครับเพื่อนๆ ใบรับรองของสมาคมนั้นสมาคมนี้ลงลงเฟซนะครับในกลุ่มพระสมเด็จนะ โอ้โหเพื่อนๆเขาเข้าไปคอมเมนต์กันพูดกันหัวเราะกันสนุกสนานเป็นที่ตลกขบขันฮากันไปเลยนะครับ เหมือน เหมือนกับว่าพระสมเด็จเราไม่มีราคานะครับ เราเอาพระสมเด็จเราไปลงพร้อมใบรับรองหลาเลยในกลุ่ม เฟซกลุ่มเฟซนั้นก็มีสมาชิกต้อง ห้าพันหมื่นอย่างอย่างอย่างน้อยแต่ละกลุ่มมีสมาชิกเป็นหมื่นขึ้นนะครับ พ่อใหญ่มหาหินแล้วก็รู้สึกอายนะครับอายแทนเจ้าของพระรู้สึกแบบ หดหูใจนะครับ หดหูใจมาก เป็น เป็นพระที่ บางครั้ง เป็นพระที่ขัดตาพระใหม่มากนะครับ แบบ ใหม่มากๆใครมองก็มองออกนะครับมองออกเลยเลยครับใครมองก็มองออกว่าเป็นพระเพิ่งทำนะครับแต่สมาคมนี้ออกเลยนะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่บล็อกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัยเกตทะลุสมนู่นนี่นั่นว่าไปมีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ชื่อเจ้าของพระพร้อมเบอร์โทรให้เรียบร้อย พ่อใหญ่มหาเห็นเห็นแล้วนี่ รู้สึกสลดใจนะครับ อันนี้โดยโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะคิดยังไงก็ก็ไม่ทราบได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆถ้าเป็นพระแท้เนี่ย มันมองมันมองออกนะครับเป็นพระเก่า ถึงจะเป็นพระใหม่ทำให้เก่าเราก็มองออกว่านี่มันทำ ทำเหมือนเก่าแต่มันไม่เก่า ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเอาอย่างพระที่พ่อใหญ่มหา นำมาโชว์อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆที่มององค์นี้นะครับ หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นี่ เพื่อนๆว่ายังไงครับ เป็นเป็นพระเก่าหรือเป็นพระใหม่เอาแค่นี้พอเห็นไหมครับลักษณะอย่างนี้ ดังนั้น อัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ย จำเป็นสุด นะครับเพื่อนๆเรา มีพระแท้ถ้าเราอยากจะไปปล่อยให้ใครเนี่ยเราถือไปเลยนะครับ เราถือไปเลยอาจารย์ ที่ผมนับถือท่านที่ผมเคยเข้าคอร์สเรียนกับท่านนี่เสียเงินครั้งเดียวเรียนตลอดชีวิตเนี่ย ท่านบอกนำพระไปให้ท่านเลย ไม่ต้องมีใบรับรอง ถ้าแท้ท่านถูกใจท่านมีเงินนี่ท่านซื้อเลย บางคนนี่มีใบรับรองไปให้ท่านดูท่านหัวเราะเลยนะครับ ท่านหัวเราะเลย ใบรับรองจากสมาคมยังดีแต่เป็นพระพระใหม่นะครับพระไม่ถึงยุคอย่างเงี้ย เห็นไหมครับถ้า ถ้าเรามีพระแท้เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้อง มีใบเซอร์ใบรับรองหรือให้ใคร หรือให้ใครมา มาดูให้มาพูดให้ เราเชื่อเราศรัทธามันใช่ก็คือใช่นะครับอย่างองค์นี้นะครับเนี่ยเป็น เป็นช่วงปลาย นะครับเป็นช่วงปลายของยุคต้นนะครับเป็นช่วงปลายของของยุคต้น ยุคต้นเราก็รู้รู้กันอยู่ว่าเป็นช่วงที่น้ำมันตังอิวยังไม่มานะครับ พระนี้จะแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ น้ำมันตังอิวนี่มาในช่วงช่วง ช่วงต้นของยุคปลายแล้วนะครับ อืม ก็ตอนที่ ช่างหลวงวิจารณ์จิรนัยถวายคำแนะนำกับเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ พอมีแล้วพระก็จะหนึกนุ่มแน่นแกร่งไม่แตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับแต่ในช่วงต้นๆเนี้ย พระท่านจะแตกหักชำรุดได้ง่ายเมื่อ เมื่อแกะมวลสารออกจากบล็อกแล้วก็จะจุ่ม จุ่มน้ำลักจุ่ม น้ำยางไม้ เคลือบเพื่อไม่ให้พระแตกหักชำรุดได้ง่ายอย่างองค์นี้นะครับ ก็จะจุ่มจุ่มยางยางลักดำนะครับเป็นลักษณะการจุ่มนะครับ บางองค์ก็จะเคลือบด้วยลักดำไปเลยนะครับเคลือบด้วยน้ำอ้อยเคี่ยวไปเลยนะครับน้ำผึ้งเคี่ยวไปเลย เพื่อให้ เป็นตัวยึดประสานกับองค์พระให้ให้แน่นแกร่ง ไม่แตกหักได้ง่ายนะครับ อย่างองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับนี่เป็นลักษณะพิมพ์ ดูองค์พระนะครับบึกบึน เหมือนพระประธานในพระอุโบสถนะครับนี่บึกบึน สุขุมคัมภีรภาพเห็นไหมครับนี่ดูดูเกศสิครับ เกศนี่พริ้วสวยงามนะครับจุดที่ซุ้มระฆัง หน้านี้ก็เป็นเมล็ดพริกไทยเลยนะครับ ดูดูแขนสิครับเป็นลำนะครับบึกบึนเลยนะครับนี่สวยงามมากแล้วดูหน้าอกสิครับ เป็น ท่อนเลยนะครับ สลบลงหาพื้นพระ แล้วเราดูขาสิครับนี่เอกลักษณ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เนี่ยขาตรงนี้จะคอดเลียวลงนะครับ แล้วดูความเก่ากูความแตกเห็นไหมครับเพื่อนๆเหมือนเหมือนกำแพงโบสถ์กำแพงแก้วในวัดนะครับนี่ร้อยกว่าปีเพื่อนๆดูสิครับดูดู ดูปูนเปลือกหอยเขาสิครับเนี่ย เหมือนสี กำแพงแก้ว ใน วัดนะครับกำแพงวัดร้อยร้อยปีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถูกแดดถูกฝนถูกลมเขาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ สีเหมือนกันเลยเนี่ยแต่องค์นี้ร้อยเจ็ดสิบปีแล้วคือแตกหักชำรุดไปเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นลักษณะเป็นปูนเปลือกหอยเก่าอย่างเงี้ย ดูด้านในนะครับนี่ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในเห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาเห็นองค์นี้แล้วนี่ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ ดู ดูฐานสิงนี้นะครับม้วนยุบย่นหดลดหลั่นกันลงมา เป็นคมขวานเลยนะครับเนี่ย ข้างบนก็ยุบย่นหดขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนฐานหมอนรองสิงนี่ก็เป็นลำเลยนะครับนี่เป็นลำเป็นแท่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นการลักษณะเคลือบเคลือบยาง ยางลักไว้ไม่ให้พระแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ นี่คือด้านหน้า เพื่อนๆดูดูด้านหน้า แล้วก็พิจารณาด้วยใจเป็นกลางนะครับ ว่าองค์นี้เป็นเป็นพระเก่า หรือหรือพระใหม่ถามใจเราดูนะครับ ทีนี้เรามาดูด้าน หลังกันนะครับด้านหลังท่านจะเป็นยังไง เพื่อนๆดูขอบข้างนะครับนี่ พ่อใหญ่มหาเรียกว่าหลัง เสี้ยนไม้นะครับแต่ครูบาอาจารย์บางท่านเรียกว่าหลัง หลังกาบหมากนะครับก็ก็ไม่ว่ากันนะครับ เรามองเรามองต่างมุมได้นะครับ นั่นก็เป็นเพียงแค่กระพี้นะครับ กระพี้ ตัวแก่นของมันก็คือองค์พระนะครับ มวลสารหลักองค์ประกอบอายุนะครับเพื่อนๆดู ขอบนะครับ ขอบนี้ไม่เป็นสันนะครับมนทื่อเลยนะครับ แล้วเราดูลักษณะเสี้ยนไม้นะครับ เสี้ยนไม้นี่ไม่ ไม่เป็นลักษณะ เรียบตึงนะครับ ดูยุบย่นย่อแยกแตกออก เป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆดูนะครับนี่ แล้วลักษณะการ การ ลง ยางลักก็เป็นลักษณะการจุ่มนะครับ ไม่เป็นการเคลือบนะครับไม่เป็นการเคลือบ เพราะเป็นการจุ่มก็จะเห็นอย่างนี้ข้างเดียวเห็นไหมครับจุ่มข้างเดียว อาจจะจับด้านนี้แล้วก็จุ่มลงด้านนี้ไม่ไม่มีลักษณะของยางยางยางลักเลยนะครับไม่มีเลยนะครับเพื่อนๆลักษณะอย่างนี้เป็นการจุ่มจุ่มลักจุ่มยาง บางองค์ก็อาจจะจุ่มลักดำ จุ่มน้ำอ้อยเคี่ยวบ้าง จุ่ม น้ำผึ้งเคี่ยวบ้าง เพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อม มวลสารองค์พระให้หนึกนุ่มแน่นแกร่งเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูดูนะครับนี่ดูรอยดูรอยเสี้ยนเสี้ยนไม้นะครับ เสี้ยนไม้เขานี่จะ มีรอยพุนนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ยุบแยกแตกออกเป็นรอยพุนของเนื้อพระนะครับ เนื้อพระก็ไม่เรียบตึงนะครับเนื้อพระนี่มี มีรอยพุนเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยรอยพุน แล้วข้าวขาวเนี่ยพ่อใหญ่มหา เอาเอาขมิ้นลงนะครับ ปรากฏว่าเหลืองนะครับเพื่อนๆไม่แดงนะครับเหลือง แต่น้ำขมิ้นออกมาเหลืองก็ไม่ทำให้พ่อใหญ่มหาดีใจ ออกหน้าออกตานะครับ การจะพิสูจน์พระสมเด็จแท้เนี่ย ไม่ใช่น้ำขมิ้นนะครับ น้ำขมิ้นออกมาแดงเป็นพระใหม่พระ พระ เลียนแบบอย่างนี้มันมันมันไม่ใช่นะครับ อ่าอันนี้เป็นความรู้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆนะพ่อใหญ่มหาก็เคารพศรัทธารัก ท่านอาจารย์ที่เป็นต้นตำรับของ พิสูจน์สมเด็จด้วยน้ำขมิ้นนะครับเคารพศรัทธาท่าน นะครับ แล้วก็มีสมาชิกเพื่อนๆหลายคนก็เริ่มสายศรัทธาถึงกับ สาย hardcore คือสายแข็งเลยนะครับพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นอย่างเดียวนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ว่าเราเชื่อเราศรัทธาแต่แต่นั่นก็ไม่ใช่เป็นองค์ประกอบหลักนะครับการจะพิสูจน์พระสมเด็จแท้ไม่แท้มันไม่ใช่ใช้น้ำขมิ้นนะครับ มันมีส่วนอื่นที่จะมาพิสูจน์อีกนะครับลักษณะอย่างนี้จึงอยากจะให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยใจอันอันแยบคายนะครับ เราไม่ต้องไปยึดติดในสิ่งเหล่านี้เพราะมันมีหลายองค์ประกอบนะครับ เอ่อลักษณะอย่างนี้ เราเราดูสิครับนี่รอยเสี้ยนไม้เนี่ยคือมันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาตินะครับ สวยงาม ด้านข้างก็มนทื่อเลยนะครับเนี่ยนี่คือธรรมชาติไม่ใช่ไม่ใช่เลียนแบบให้เก่านะครับ จะเอาไปทอดไปหมักไปแช่ไปเวฟไปตากมานี่พ่อใหญ่มหามองออกมองรู้นะครับ จับมาในรู้เลยนะครับเอานิ้วไปสัมผัสรู้เลยว่าเป็นพระ พระหมักพระอบพระทอดพระแช่พระเวฟมาเนี่ยรู้รู้เลยนะครับมองนี้เห็นรู้ นะครับ ทีนี้เมื่อเราดูด้าน หน้าด้านหลังแล้วมาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆทีนี้ด้านข้างเป็นยังไง ดูด้านข้างสิครับเป็นการเกิดขึ้น โดยธรรมชาตินะครับนี่เป็นลักษณะ ขอบที่ สำเร็จแล้วนะครับเทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แกะวางเลยนะครับเนี่ยดูนะครับ ลักษณะ ปูนเปลือกหอยก็จะเป็นอย่างนี้ขาวนะขาวนวลเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ขาวนวลนะครับอันนี้ง่ายนะครับ ท่านแตกท่านขาวท่านอยู่แล้วเอาแค่ขูดเอาขมิ้นลงนี่เห็นชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือความเป็นธรรมชาติของท่านนะครับ ทีนี้เรา มาดู ด้านหน้าอีกรอบนะครับ ก่อนที่เราจะจบลง เพื่อนๆดูแล้วชมแล้ว ถูกอกถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ